สวัสดีครับ คำปอยร้อยเรื่องมวยไทย อี พี ที่ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด คลิปนี้ให้ชื่อเรื่องว่า มวยสร้าง K-1 เจอเข่าลอย ฮุกซ้าย เจ้าเสือใหญ่ อโยธยาไฟยิม ปะทะกับริกุ อันโปะนักชกชาวญี่ปุ่น เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือ สองพันสิบเก้า ในศึก K-1 World Grand Prix สองพันสิบเก้า รอบก่อนรองชนะเลิศที่โยโกฮาม่า ประเทศญี่ปุ่น กติกาคิกบ็อกซิ่ง ในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม กำหนด สาม ยก ยกละ สาม นาที เนื่องจากมวยคู่นี้ไปไวมาเร็ว เคลมเร็วผมเลยแถมอีกคู่ระหว่างเจ้าเสือใหญ่ปะทะทาเครุโอวากิ ซึ่งผมจะตัดมาในยกท้ายๆ หากอยากจะดูคลิปเต็มๆย้อนไปดูที่ อี พี ห้าเจ็ดสาม ของช่องนี้แหละครับ เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มามาแล้วคู่จริงเสียงจริงเจ้าเสือใหญ่กับริกุอันโปะนักชกชาวญี่ปุ่น
And we're back
เป็นยังไงยกแรกแหกห
with the K one World Grand Prix two thousand nineteen Japan,
มานถอดเสื้อสามารถ ออกมาโอ้โห
Yokohama Matsuri.
หุ่นนี้ สูงกว่า
Here at the Yokohama Arena,
ซึ่ง
we've got twelve thousand
เจ้าเสือใหญ่ของเราก็สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก
electrifying fans ready for this next bout to begin.
เซนติเมตรนั่นเองนะ
In the red corner,
ปัจจุบันอายุ
Riku Anpo,
ยี่สิบ สามปี
taking on in the blue,
เข้าไปสู่วันแชมเปี้ยนชิพซะแล้ว
Jao Suayai Ayutthaya Fight
เป็นยังไงเมื่อ
Gym.
ปีสอง
I'm Brian.
พันห้าร้อยหกสิบ
I'm Sid.
สอง
Let's see what happens in
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่บวกลบคูณหารเอง
tonight.
That is right. Some more quarterfinal action here in the K one Featherweight World Championship
<laughs> คุณกำปอยนี่ก็ช่าง ช่างให้การบ้านซะเหลือเกินมา
Tournament. Two
ยังไง
tough fighters here.
ไปเร็วมาเร็วครับ อืม
Japanese fighter in the red,
มวยสร้างของ เควันดูซิว่าสร้างเงินสร้างทองหรือสร้างหนี้สร้างสินยกแรกแหกหมานอ้าวกางเกงแดง
Thai fighter in the blue.
นักมวยเจ้าถิ่นริกุอันโปอันโปนั่นแหละอ้าว
One-year-old child.
ขยับเข้าหาสูงยาวเข้าดีเป็นยังไง
Record, has ninety fights.
ส่วนเจ้าเสือใหญ่ของเรากางเกงน้ำเงิน มุมน้ำเงินนั่นแหละ โอ้โห อย่าล้อเล่นนะ อืมของเรานี่
Yeah, a veteran of the T V fight circuit
เข่าลอย นี่ เป็น signature ของเขาแหละงานนี้จะมีเข่าลอยอีกไหม
in Thailand, known to be um,
เอาสิ
called to those T V fights.
อย่ากระพริบตาไปเร็วมาเร็วยกเดียวครับท่านผู้ชม
He's got a pretty explosive style. And we see some fancy,
ยังไง
strong strikes here
เดี๋ยวก็ดู ว่า
from the fighter in the blue Ayutthaya.
งานนี้ signature เข่าลอยเราจะได้ใช้ไหมปักปักเข้ามา
In the red, Riku Anpo, younger brother
โอ้โหเอาเข่ามั่งเหนียวคอมาตัวเองก็ล้ม
of Rikiya, will be fighting
เอาลุกช้าหนักตูดนั่นแน่
Geo Weerasethakara
เป็นยังไง
in the same
ยังโอ้โหเตะอย่างนี้คน มวยคิกบ็อกซิ่งญี่ปุ่นนี่ชอบเตะกิ๊กกิ๊กเตะแบบเสยๆเนี่ย ยังไง อย่าล้อเล่นโอ้โห สายย่อเลยเห็นไหมโดนเขาแล้วโอ้โห โดนเขาลอยตามด้วยฮุกซ้ายเข้าไปเป็นไงลุกไม่ลุก
Fabulous
ลุกไม่ลุกโอ้โหประสาทการทรงตัวยัง
jumping knee that the Ayutthaya, Ayutthaya Fight Gym
ไงยังไงไหว ไหม
fighter here in the blue is known for.
โอ้โห เรียบร้อยนับถึงสิบ
Holy cow, that was fast, and it is over.
แล้วครับพี่น้องบอกแล้วบอกว่าอย่ากระพริบตาแค่ยก
Wow, what a win.
เดียวเท่านั้นเอง
Time on that.
ประกาศชัยชนะ
So that's a bit of a surprise.
เหนือแผ่นดินญี่ปุ่นไป นี่ปัจจุบัน นี่ทำมาค้าขึ้นเข้าสู่วันแชมเปี้ยนชิพ
Right, right on the button. Woo,
ใหญ่เสียแล้วล่ะ
<laughs>
ไม่แน่ คนนี้อาจจะเป็นคู่ต่อกรของรถถังอ้าวยังไง ยังไงปักเข้าไป
The Bangkok
ยังยังโอ้
fist. Man, oh, it was the knee that sets up the step two.
ยนี่ เข่าลอยนี่ นั่นแหละสายย่อเลยเข่าอ่อนเลยอ่ะปักเข้าไป
Hook. Man.
ฮุกซ้ายเข้าไปเรียบร้อยเลยปัก
Well, as I was saying, you can tell why he's on the T V scene in Thailand.
นี่ สายย่อละมึนๆอยู่ป๊อก เข้าไปโอ้โห
Great, fabulous
เป็นยังไงมวยสร้างสร้างอะไรโอ้ยไม่ยอมรับไหว้เลย
technical striking there. Beautiful. Just nothing Anpo could do there. You could tell he's still
เสียใจร้องไห้
rocked
โอ้โห
and uh, not happy
ไม่ยอมเลย
performance there, but
อาการ น่าเป็น
a lot of opportunity for him to do anything there.
ห่วง ใครๆเขาก็เตือน
That is right. Oh my gosh.
รางวัลเท่าไหร่
And
เค โอ ในงานนี้
Wompasa, um, president there from the Wiyasak Red Gym,
เค วัน เวิลด์กลางปรีที่ โยโกฮาม่ายูริอารี
looking
นานั่นเอง
very happy with his fighter's performance.
ครับ ประกาศชัยชนะโอ้ยแกคงเสียใจนะเพราะว่าเป็นมวยสร้างของ
Couldn't be happier. Couldn't do it any better.
เค วัน ไง เอออันนี้ในรอบเท่าไหร่
Yeah, probably not knowing what happened
รอบแปดคน สุดท้ายไม่ใช่
camp you go through to get ready for one of these.
แปดคนสุดท้ายเขามีเริ่มต้นที่แปดคน ละมั้ง
Be in there for a minute.
เนาะ
Just
งานนี้อ่ะ
oh, disappointing performance,
ไปตามระเบียบ
unfortunately, but big win for the Thai fighter.
แล้วยังไง อ่าขอบคุณมิตรรักแฟนมวยที่อยู่ด้านล่างเอาคนนั่นนะคนนี้ก็เป็นเจ้าภาพคนนี้เป็นเจ้าภาพไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เอาละคู่แถมของเรา เจ้าเสือใหญ่เจอทาเครุโอวากิ เซินสลาลา ท่านออกไปก่อนเอาหมดยกสอง พี่เลี้ยงให้น้ำเอาไม่ให้น้ำโอ้โหใจถึงใจถึงตัดออกไป ให้น้ำให้เธอเนิ้มเอาอย่ากระพริบตาครับนี่ยกสามแล้วนี่ ใช่ไหม อ้าวอย่ากระพริบตายกสามแล้วครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมขยับเข้าหา ทำลายจังหวะข้างล่างโอ้โหกระโดดเตะสองชั้นยังไงโอ้ขี้เกียจฟาดหางเออนี่จระเข้โอ้เอามั่งเอามั่ง เออเราขึ้นบนเขาลงล่างโดนสีข้างไปนิดนึง ยังไงต่อในหัวข้อผมบอกว่า หางจระเข้ฟาดหางจระเข้เจอกับนารายณ์บั่นเสียนนี่จะเป็นยังไงใครดีใครอยู่ครับเอาจับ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  ปล่อยไป ถ้าบ้านเราห้ามเกินสามเก้าก็ว่ากันไปไม่ไถนาเมื่อก่อนโอ้โหนำขบวนน้องกีพาหุยศห้ามพาหุยศจอมไถนาแต่ตอนนี้น้องเขาก็เสียชีวิตไปแล้วทั้งพี่ทั้งน้องนำขบวนกับนำพล เอาละขยับเข้าหา จอมไถนาไม่อยู่แล้วตอนนี้เจ้าเสือใหญ่จะโชว์ให้ดูเตะล่างไว้ก่อนเตะตอบโอ้กะก้านคอโอ้โดนโดนโดนไม่สนโดนไม่สนเดินเข้าหาเอาใจมีรักแฟนมวยไปก่อนโอ้ยคำยันคำยันซอกเข้าไปยังไงอืมสาวยุ่งสาวใหญ่เข้าไปเสียบเข้าไปก่อนยังไงหักเหลี่ยมอ้าวล็อกล็อกล็อกไปก่อน ไม่ธรรมดาครับมวยญี่ปุ่นเถียงตลอดอ้าวแยกกันยังว่า แยกสอง <laughs> ชก ขยับเข้าหาอีกเช่นเคย นี่ได้ใจแฟนมวยได้มวยเดินนี่ไม่รู้ว่าถูกไม่ถูกเอาไว้ก่อนแหละเดินไว้ก่อนเตะเข้าไปจับขาได้เตะคืนดิอ้าวโดนโดนไหมโดนไม่ไม่ไม่โดนกระจับ ขยับเข้าหาก่อนซ้ายอ่าซ้ายมันตลอด ยังไงต่อยังเอาคืนไหมเอาสิลูกพี่อืมยังไงเสียบศอกนี่นึกว่าจะเสียบ เออเอาทีบสกัดตับฟีหาไปก่อนทีบโอ้กะเล่นหน้าเลยนี่ปักเข้าไปกองอ่อนเนาะเลยเห็นไหมบางอาจถีบหน้าฉัน <laughs> เห็นตัวเตี้ยกว่าไงแค่สองเซนเองเอาไม่เป็นไรไม่มีปัญหา อย่ากระพริบตาได้แล้วขี้เกียจปัญหาว่าเอาลูกถีบในแบ็คคลิกแบบนี้อืม เอายังไงต่อ อ้าวขยับเข้าไปไหมอ้าวซ้ายซ้ายอ้าววัดขวาก่อนวัดระยะก็เตะซ้ายกันคนละฉึกอ้ามีหมุนหลอกด้วย <laughs> หมดยกสาม โอ้ยเหนื่อยแทน ลุ้นแม่เราได้ใจเอ้า งานนี้ให้น้ำแล้วฝั่งโน้นไม่มีใครให้น้ำเลยเหรอ ฮะโอ้โธ่นึกว่าหมดยกแตกครับพี่น้องโอ้โหแตกนี่ อืมอืมอืมนึกว่าหมดยกเอาสู้ได้มันไกลหัวใจหัวใครหัวมัน <laughs> ไม่จะเอาวิ่งเข้าเลยโอ้ยเลื่อนอีกแล้วก้นขี้ทาง เออเออยังไงต่ออย่ากระพริบตาขี้เกียจประทาง อ่านี่หมดยกจริงครับพี่น้อง เอ้าไม่มีให้น้ำอีกแล้ว <laughs> ตัดไป ได้ยังไงมาอย่างนั้นแหละ เอาอุ้ยระวัง นี่ยกที่สี่ครับ ไม่มียกห้าแล้วครับ อ้าว จับตาดูให้ดี อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำ อย่าล้างถ้วยล้างจานดูตัวนี้ก่อน อ่าระวังจระเข้ฟาดหางกับนารายณ์บันเสียน อะไรจะเกิดขึ้นใครบันใคร โอ้โหสายขวาเอ้ย นั่นไง เห็นไหมพลาดเห็นไหมพลาดจระเข้ฟาดหางดู slow motion จระเข้ก่อนปักปักไม่โดน นาน จะจระเข้ฟาดหางแต่เจอนารายณ์บันเสียนก่อน ปักเข้าไป โอ้โห ช้อนขึ้นไปเลยอ่ะนะแต่จระเข้ฟาดหางเตี้ยไปนิดหนึ่งขาเราขึ้นคอเลยอ่ะเออ งานนี้แม่ชื่นใจเสียเหลือเกิน ไปโชว์ฝีไม้ลายมือให้ชาวญี่ปุ่นได้ดูเอาขอโทษขออภัยกราบลงงามๆฮะ ขอโทษได้บักลาเด้อโอ้อ้ายบ่ได้ไปโตเข้ามุมไป นั่น โอ้ยวัฒนธรรมไทยมวยไทยเรานี่ครับเป็นยังไงชื่นใจเสียเหลือเกินเข็มขัดอ้าวชนะไปแล้วขี้เต่า <laughs> ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ